มาติดตามไฮไลท์และผลการแข่งขัน drift รายการ Thailand Drift Series หรือ ที ดี เอส สนามที่ หนึ่ง และสนามที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์จังหวัดปทุมธานี โดยรายการนี้ได้ถูกรวมอยู่ในการแข่งขัน drift นานาชาติรายการ Southeast Asia Drift Series ซึ่งนับเป็นสนามที่ ห้า และสนามที่ หก ของรายการ ที่สำคัญคือรายการนี้ยังได้ถูกรับรองจากผู้จัดการแข่งขัน Formula Drift รายการแข่งขัน drift ชื่อดังระดับโลกจากสหรัฐอเมริกา เพื่อยกระดับมาตรฐานการแข่งขันในภูมิภาคอาเซียนให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้น รวมถึงทำให้นัก drift ในย่านนี้ได้พัฒนาฝีมืออีกด้วย สำหรับสนามแรกของ Thailand Drift Series ผู้ที่ทำคะแนนได้สูงที่สุดในรอบ qualify คือ ป๊อปจากทีม Dive to Drift ซึ่งบทสรุปการแข่งขันในสนามแรก แชมป์สนามตกเป็นของปอนจาก Nexter and Dive to Drift Academy อันดับ สอง เป็นของ Fish Lee อันดับ สาม เป็นป๊อปจาก Dive to Drift และอันดับ สี่ เป็นของเก่งจากชัชพล Engineering ข้ามมาชมไฮไลท์ความเข้มข้นของการแข่งขันในสนามที่ สอง กันเลยในรอบ สี่ คัน semi-final ก่อนเลย กับการเจอกันระหว่างปอนและเก่ง เรียกว่าเป็นนัก drift แถวหน้าของไทยทั้งคู่ ซึ่งสร้างชื่อเสียงในระดับนานาชาติมาแล้วทั้งคู่เช่นกัน โดย run แรกปอนเป็นฝ่ายวิ่งนำก่อน ส่วนเก่งเป็นคันวิ่งตาม การวิ่งใน run นี้แทบจะไม่มีที่ติ คือทำได้ดีทั้งคู่ทั้งคันวิ่งนำและคันวิ่งตามทำให้ใน run ที่สองนี้ยิ่งเดือดเข้าไปใหญ่ เมื่อปอนซึ่งเป็นคันตามสามารถวิ่งตามติดได้อย่างใกล้ชิด แม้ว่าเก่งจะพยายามวิ่ง full line และเค้นพลังจากเครื่องยนต์อย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่าปอนก็ยังคงตามติดไปได้ตลอดลายการแข่งขัน เมื่อรวมคะแนนทั้งสอง run มีผลทำให้ปอนเป็นฝ่ายชนะไป เข้าไปรอในรอบชิงชนะเลิศเป็นคันแรก ส่วนเก่งรับอันดับสามไป เนื่องจากผลงานในการทำอันดับในสนามที่แล้วทำได้ดีกว่าสองคันที่เหลือที่เข้าสู่รอบสี่คันสุดท้ายนี้ มาชมกันต่อในคู่ที่ สอง ของรอบ สี่ คันสุดท้าย เป็นการเจอกันระหว่างเป้นัก drift จากไทย เจอกับอลองนัก drift จากมาเลเซีย ซึ่งนัก drift ไทยวิ่งนำได้ดี วิ่ง full line คอยเก็บรอบนอกตลอด ส่วนนัก drift ชาวมาเลเซียมีตัดเข้าในบางโค้ง จบ run แรกรถของอลองก็เกิดปัญหาอีก แต่ว่าก็แก้ไขได้ทันในช่วงขอเวลานอก เมื่อกลับมาแข่งขันใน run ที่ สอง เหมือนว่ารถของอลองยังคงมีปัญหาอยู่ทำให้ไม่สามารถควบคุมรถได้ตามที่ต้องการ ผลก็คือแข่งขันไม่จบ และมีผลทำให้เป้เป็นฝ่ายชนะเข้าไปชิงชนะเลิศกับพี่ชายตัวเอง ในที่สุดคู่ชิงชนะเลิศเป็นการเจอกันระหว่างพี่น้องปอนเป้ แน่นอนว่าต่างคนต่างใส่กันอย่างสุดเสียงเครื่องยนต์อยู่แล้ว โดยใน run แรกปอนวิ่งนำก่อน ซึ่งทั้งคู่ก็วิ่งได้ดีทั้งคันนำและคันตาม วิ่งได้น่าตื่นเต้นสมกับรอบชิงชนะเลิศ มาถึง run ที่ สอง ต่างคนต่างวิ่งได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือน run แรก แม้ว่าจะเปลี่ยนสลับคันนำคันตามไปแล้ว เรียกว่าวิ่งเหมือนกันเป๊ะทั้งสอง run เลยทีเดียว สร้างความหนักใจให้กรรมการที่ต้องตัดสินเป็นอย่างมาก แต่ว่ากรรมการก็ตัดสินใจให้กับปอนเป็นฝ่ายคว้าแชมป์ในสนามที่ สอง นี้ไปครอง และถือว่าเป็นการคว้า double แชมป์ด้วย เรียกว่าเป็น perfect champion เลยทีเดียว สรุปผลการแข่งขันในสนามที่ สอง ของรายการ Thailand Drift Series สองพันยี่สิบห้า แชมป์เป็นของปอนจาก Nexter and Dive to Drift Academy อันดับ สอง เป็นของเป้จาก Nexter Dive to Drift Westlake อันดับ สาม เป็นของเก่งจากชัชพล Engineering และอันดับ สี่ เป็นของ Along Fusing Racing Team
สวัสดีครับ ผมปอนเดชพลตุยเลยนะครับ สังกัด Nexter Drive to Drift นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรายการ Thailand Drift Series นะครับผมรวมบวกกับ Southeast Asia นะครับผม ซึ่งเป็นสนามที่ ห้า และ หก นะครับ ซึ่งทั้งหมดแข่งเนี่ยรวมถึงประเทศฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย แล้วก็ไทยแลนด์ แล้วจะไปจบที่มาเลเซียนะครับผมนะฮะ ในปีนี้ก็ผมก็ไปตั้งแต่ต้นแล้วครับ คะแนนเก็บเนี่ยอยู่ที่อันดับที่ สี่ แต่ณปัจจุบันเนี่ยคิดว่าน่าจะหวดขึ้นมาที่ หนึ่ง ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะไป final สุดท้ายที่ประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งรายการเนี่ยรองรับภายใต้กฎของ Formula Drift นะฮะ แล้วก็เราก็อาจจะฝากขอฝากรายการ Thailand Drift Series ไว้นิดนึงด้วยนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นกฎเนี่ยอิงไปทาง Formula Drift แล้วก็เพื่อให้คนไทยที่ทั้งมือใหม่และมือเก๋าเนี่ยสามารถมาร่วมลงสนุกด้วยได้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ในดวงใจทุกคนด้วยครับ และอย่าลืมฝากเชียร์ปอน Drive to Drift Nexter ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ